โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับ เอช อาร์ HIFI Motorsport นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาเริ่มทำ อี พี หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปในเรื่องของช่องเราเลยนะครับ เราก็จะเริ่มทำช่องของเราลงใน Facebook นะครับ แล้วก็จะมี YouTube ก็จุดประสงค์ของการทำช่องก่อนครับ เอาสั้นๆนะครับ ก็คือว่า ผมอยากให้ คนติดตามนะครับ หรือว่าลูกค้าเนี่ยได้มีความรู้ในเรื่องของยางล้อนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรถอีกหลายๆชนิดนะครับ ที่เป็นสินค้าของทาง เอช อาร์ HIFI and Motorsport ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับว่าเราจะพยายามใช้คำพูดที่มันง่ายๆนะครับ เป็นศัพท์ที่สื่อเข้าไปแล้วให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าใจง่ายนะครับ จะลดการใช้ศัพท์พวกเทคนิคบางอย่างลงนะครับ เพื่อที่จะแบบบางทีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ หรือเป็นอาจจะเป็น ผู้ชายแต่ว่าโอเคยังไม่มีความสันทัดเรื่องรถเลยเนี่ย เราก็จะ ให้ความรู้ตั้งแต่เบสิกง่ายๆเลย เดี๋ยววันนี้เราก็มาเริ่มต้นอย่างแรกของรถก่อนครับ นั่นคืออุปกรณ์ติดรถที่ เบสิกเริ่มต้นก่อน วันนี้เราจะมาว่ากันใน อี พี หนึ่งในเรื่องของยางครับผม อ่าครับผม
อ่าช่วงนี้เนี่ยผมอยากเปลี่ยนยางรถยนต์แต่ว่ามีคำถามหลายอย่างแล้วก็มีข้อสงสัยในใจหลายอย่างนะครับเราได้ยินคนพูดต่อๆกันมาแล้วเรารู้สึกว่าเราจะเชื่อใครดีผมก็เลยอยากจะถามคุณเตี่ยเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับยางรถยนต์ครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมสงสัยว่าเราควรเปลี่ยนยางรถยนต์ตอนไหนครับต้องขับนานเท่าไหร่ถึงจะสมควรที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์
ครับผม ยางรถยนต์นะครับ เราใช้ว่าส่วนใหญ่นะครับ เกือบทุกประเภทนะครับ เราใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ทางผู้ผลิตก็จะกำหนดว่าตามที่เราได้ยินมานะครับ อายุการใช้งาน สองถึงสี่ ปีนะครับ ระยะทางเนี่ยเราอาจจะดูที่ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อน ทีนี้ บางท่านบอกว่าอยากจะ ใช้ให้ได้มากกว่า ห้าหมื่น โลได้ไหม ได้ครับ ก็ บางทีก็ต้องดูว่าสมรรถนะนะครับ ในเรื่องของ ผมคิดว่าเอาแบบง่ายๆเลยเนี่ย ยางที่ใช้เกิน ห้าหมื่น นะครับ ถ้ารถลูกค้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องช่วงล่างเนี่ย การที่มันจะแตกหรือระเบิดฉีกขาดเองเนี่ย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ ในคุณภาพของยางยุคสมัยนี้ แต่ทีนี้ยางบางประเภทสามารถใช้งานได้มากกว่า ห้าหมื่น โล อันนี้จริงครับ อาจจะเป็นยางประเภทที่มีแก้มยางที่ค่อนข้างหนานะครับ ถ้าอย่างตัวอย่างที่เรามีเนี่ย อย่างพวกกลุ่มยางพวกนี้ครับ เป็นยาง เอส ยู วี บางทีลูกค้าอาจจะใช้ หกหมื่น เจ็ดหมื่น โล ถึง แปดหมื่น บางคนบอกว่าผมใช้ได้ถึงแสนโล ก็ได้ครับ แต่ว่า ร้านก็จะบอกว่า ทุกๆการเกินระยะนะครับ หรือว่าประสิทธิภาพของยางเนี่ย มันจะลดลง เรื่อยๆ ตามจำนวนกิโลที่เราวิ่งนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเกาะถนนน้อยลงนะครับ ประสิทธิภาพการรีดน้ำก็ลดลง แล้วที่สำคัญระยะเบรกอย่างง่ายๆเลยเรื่องระยะเบรกนะครับเราบอกว่าโอเคสมมุติว่ายางออกมาจากบริษัทเราใช้ความเร็วศูนย์ถึงร้อยใช่ไหมครับพอหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราแตะเบรกปุ๊บสมมุติว่าระยะการลื่นไถลมันสามสิบนะครับแล้วถ้าเนื้อยางยังมีคุณภาพที่ดีอยู่นั่นคือเราจะบังคับรถนะครับให้อยู่ในเลนได้ แต่สมมุติว่าถ้ายางถูกใช้งานมานานเนื้อยางอาจจะมีความแข็งและกระด้าง นะครับทำให้ระยะเบรกมันสั้นลงอ่ะระยะเบรกยาวขึ้นนะครับก็คือการลื่นไถลก็จะมากขึ้นทีนี้มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ control รถนะครับซึ่ง พวกนี้มันมันเป็นความปลอดภัยซึ่งบางครั้งอ่ะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับบนถนนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าคนตัดหน้าหรือแม้กระทั่งสุนัขวิ่งตัดหน้าเนี่ยถ้าเราขับไปปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมว่ายางมันใช้งานได้นานขึ้นแต่ทุกๆการเกินระยะเนี่ยครับประสิทธิภาพของมันก็จะลดลงโอเคครับ อ่าอันเนี้ยจริงๆแล้วนอกเหนือจากมาตรฐานที่ผู้ผลิตนะครับวางระยะเวลาในการเปลี่ยนไว้เนี่ยอ่าอย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือสองปีบ้างนะครับหรือ สองถึงสี่ ปีนะครับระยะทางเราดูที่ประมาณสัก ห้าหมื่น หรือเกินนี้ในยางแต่ละชนิดทีนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเหมือนอย่างที่น้องเจงถามมาเมื่อกี้นี้ว่าเราควรจะดูลักษณะของดอกยางที่เราใช้งานเป็นหลักเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งคือรถของลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องช่วงล่างนะครับมันก็จะทำให้ยางเนี่ยสึกหรอไม่เท่ากัน พอสึกหรอไม่เท่ากันปุ๊บบางครั้งทำให้ อายุการใช้งานมันสั้นลง เราเลย มี แคมเปญของที่ร้านนะครับหรือการบริการหลังการขายนะครับหรือหลายๆร้านจะมีอย่างร้านเราเนี่ยเราก็ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล ลูกค้าก็เข้ามา เข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะสลับนะครับเดี๋ยวเราจะว่าในเรื่องของการสลับยางอาจจะเป็นในคลิปหน้านะครับเพื่อที่จะสลับยางให้มันสึกหรอเท่ากันแล้วก็จะเป็นการตรวจเช็คหรือรีเช็คโดยช่างจะดูว่าเฮ้ยรถลูกค้าเนี่ย มีปัญหาเรื่องการสึกหรอของยางไม่เท่ากันบางทีเราไปตรวจพบตอนที่มันวิ่งมาหมื่นกว่าโลเนี่ย เราก็ยังแก้ไขได้นะครับทำให้เรา สามารถใช้ยางเส้นนี้ต่อไปได้แต่ถ้าเราไม่เข้ามาเลยเนี่ย จนใช้งานไป สองหมื่น กว่าจนมาดูอีกทีปุ๊บยางสึกหรอไม่เท่ากันหายไป แหว่งไปแบบนี้ทำให้เราก็ต้องเสียเงินซื้อยางใหม่นะครับก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นเพราะนั้นทุกๆ หนึ่งหมื่น โลก็เข้ามาตรวจเช็คครับเพื่อที่จะสลับแล้วก็ดูลักษณะของดอกยางด้วยว่า ควรที่จะใช้ต่อได้ไหมหรือใช้ต่อได้นานเท่าไหร่ครับ
เอ่อแล้วปกติเนี่ยเราสามารถใส่ยางปีเก่าได้ไหมครับแล้วผมกลัวว่าถ้าเราใส่ยางปีเก่าเนี่ยคุณภาพการใช้งานมันจะสู้กับยางที่ผลิตในปีใหม่ได้หรือเปล่าครับ
อ่าอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกเลยที่คนขายยางเนาะก็คือว่า ตั้งคนขายยางทุกร้านและกันที่จะเจอก็คือว่าลูกค้าจะถามในเรื่องของปียางนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ผลิตยางเดี๋ยวตรงนี้เราอาจจะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับเราก็จะมาพูดเรื่องนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือไม่มีความรู้พื้นฐานแต่เอาตรงนี้ก่อนว่า ยางปีเก่ามันใช้ได้ไหมอ่าใช้ได้ครับยางที่ผลิตมาหลายๆปีเนี่ยสมมุติเราบอกว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะใส่ยางปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสอง ได้ไหมได้ครับแล้วก็มันมีการเทสนะครับโดยโรงงานนะครับหรือทาง ผู้ผลิตเนี่ย ผมว่ามันมีเป็นเป็นร้อยคลิปซึ่งเขาจะยืนยันว่าอายุการใช้งานของยางหลังจากที่ผลิตออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นปีต่อปีแต่ลูกค้าบางคนยังมีความเชื่อว่ายางผลิตมาปีนี้แล้วไม่ใช้ก็คือปีหน้ามันจะหมดอายุใช่ไหมครับเลยต้องแบบมาดูแม้กระทั่งสัปดาห์ดูละเอียดมากซึ่ง ไม่ต้องกังวลนะครับยางเนี่ยต่อให้มันถูกผลิตมาปีสองปีสามปีนะครับ คุณภาพ มาตรฐานของโรงงานผลิตยางทุกวันนี้ครับสามารถใช้ได้ครับแต่ว่า อันนี้ในส่วนของร้านเรานะครับถ้าในส่วนของยางปีเก่าเนี่ย ร้านค้าจะต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าโอเคครับ ยางปี ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เราเสนอขายยางปี สองพันยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสอง ให้ลูกค้าเนี่ยการรับประกันของเราเหมือนยางใหม่ทุกอย่าง การรับประกันอุบัติเหตุอันนี้แล้วแต่บริษัทนะครับอาจจะแปดสิบวันเก้าสิบวันหนึ่งร้อยวันหรือบางยี่ห้อให้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน ยางตกปีสองปีสาม สี่ปีก็ให้เหมือนกัน ให้ประกันเท่ากัน การประกันอายุยางโดยมาตรฐานสองปี ห้าหมื่น กิโล ก็ให้เท่ากันเพราะนั้นมั่นใจว่าการซื้อยางเนี่ยครับที่ ถูกผลิตโดยบริษัทชั้นนำนะครับมีมาตรฐานเขามีประกันเนี่ย เราได้ประกันเท่ายางใหม่ทุกอย่างเพราะงั้นถ้าใช้งานตามปกติไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุในร้อยวันแรกประมาณนี้นะครับ ท่านสามารถใช้ยางได้เกิน ห้าหมื่น กิโลแน่นอนนะครับโดยที่ผู้ผลิตเขาจะรับประกันให้เราเพราะนั้นอย่าไปกังวลเรื่องยางปีเก่า นะครับมันสามารถใช้งานได้เหมือนยางปีใหม่เลยแต่ แนะนำว่าให้ต่อราคาร้านนิดนึงไอ้คุณขายยางปีเก่ามีส่วนลดเท่าไหร่สมมุติว่าปีใหม่มัน สี่พัน สามพันห้าร้อย ได้ไหม สามพัน ได้ไหมอ่ะอันเนี้ยผมว่ามันจะเป็นการประหยัดแล้วได้ของดีด้วยแล้วก็จ่ายเงินน้อยลงครับ
อ่าแต่ครับพอดีผมได้ยินคนพูดถึงยางเปอร์เซ็นต์นะครับยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยคืออะไรเราสามารถใช้ยางเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
อ่ะอันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เราพูดถึงยางปีเก่าใช่ไหมทีนี้เราจะมาพูดถึงยางเปอร์เซ็นต์ ก็ สองเรื่องนี้มันจะสอดคล้องกันเลยครับ ยางเปอร์เซ็นต์ มันก็คือยางที่ใช้แล้วอาจจะเกิดจากลูกค้าที่ใช้งานมา สามหมื่น สี่หมื่น โลแล้วเขาไม่ชอบประสิทธิภาพยางยี่ห้อนี้ละแต่มันยังไม่ฉีกขาดนะครับยังไม่ฉีกขาดไม่บวมไม่แตกนะเราพูดถึงว่ายางเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ถามว่าลูกค้าที่มีงบประมาณน้อยมาซื้อยางพวกนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าท่านก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการดูสภาพของยางนะครับว่าเส้นที่ร้านขายให้เราเนี่ยมันบวมมาไหมนะครับนั่นหมายถึงว่า ชั้นผ้าใบด้านในเนี่ยมันเกิดแยกกันนะครับหรือผ่านการ บดจากการเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับมันอาจจะมีการผิดรูปของยางซึ่งพวกนี้ก็ต้องถามแล้วก็ต้องดูนิดนึงว่าเขาจะแบบเออมีประกันไหมบางร้านอาจจะมีประกันให้ท่านสองเดือนสามเดือนหกเดือนอันนี้แล้วแต่ร้านนะครับแต่ยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราใช้คำว่าถ้ามันอยู่ในสภาพที่ดีนะครับอยู่ในสภาพที่ดีลูกค้าที่มีงบประมาณน้อยก็สามารถซื้อไปใช้ได้นะครับแต่ก็ให้ดูนิดนึงนะครับดูที่สภาพอย่างเดียวซึ่งบางทีเราไปดูว่าผมยกตัวอย่างว่า ยางบางเส้น ใช้เมื่อปีที่แล้วแต่รถคันนี้วิ่งปีละ หกหมื่น โล สองปีวิ่งไปแสนสอง แต่ยางเปอร์เซ็นต์บางตัวลูกค้าวิ่งน้อยมากเลยวิ่งปีละ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับไอ้สี่ปีเพิ่งวิ่งไป หกหมื่น แบบเนี้ย ยางแบบนี้มันก็ยังเอามาใช้ได้ครับเพราะจำนวนการวิ่งมันน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ผมบอกดูสภาพนะครับดูสภาพดู ลักษณะของยางนิดนึงแต่ถ้าท่านไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความชำนาญอะไรเนี่ย ก็ซื้อยางใหม่ดีกว่ายางใหม่ปีเก่าก็ได้ได้ราคาถูกลงหน่อยเลยนะครับก็ต่อรองราคากับร้านแต่ถ้าท่านที่แบบว่าจำเป็นเนาะจำเป็นที่จะต้องแบบใช้ชั่วคราวเดี๋ยวเดือนสองเดือนก็จะเปลี่ยนแล้วรองบประมาณโอเคแบบนี้ก็เลือกสภาพที่มันโอเคหน่อยใส่ชั่วคราวไปก่อนได้ แต่ก็จริงๆก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำแต่ถ้ามันจำเป็นก็ ดูนิดนึงก็สามารถใส่ได้ครับ
เอ่อแล้วถ้าในกรณีที่ขับรถยนต์แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ ยางแตกหนึ่งเส้นแล้วจำเป็นต้องหายางที่เปลี่ยนในช่วงในช่วงเวลานั้นเนี่ยแต่เราไม่เจอยางที่มีรุ่นและยี่ห้อตรงกับเส้นที่เหลือเราสามารถใส่ยางยี่ห้อและรุ่นอื่นที่มีขนาดเดียวกันทดแทนไปก่อนได้หรือเปล่าครับ
อ๋อก็ถ้าตรงนี้ต้องต้องแยกเป็นประเด็นนะครับอันนี้ผมผมผมตอบจากอ่าประสบการณ์ หน้าร้านนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความน่าจะเป็นก็คือว่าที่น้องเจงถามมาเนี่ยก็คือ ยางสมมุติว่า เส้นแรกเราใส่ไปอ่ะเป็นโยโกฮาม่า รุ่น จี ศูนย์ ห้า หก แต่เกิดไปเกิดความเสียหายนะอาจจะในจังหวัดอื่นแล้วมันหาซื้อไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องใส่ละเส้นหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งดอกยางมันอาจจะแตกต่างกัน ใส่ได้ครับต้องแยกดีๆนะครับใส่ได้ แต่ถามว่าใส่แล้วมันมีปัญหาไหมครับ ก็วิ่งได้ครับไม่เกิดปัญหาอะไรแต่ถามว่า ในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าลักษณะของยางแต่ละตัวนะครับการรีดน้ำนะครับดอกยางเนี่ยมันแตกต่างกัน ซึ่งมันก็อาจจะมีผลบ้างนะในเรื่องของของถ้าเกิดว่า จากรูปแบบที่เราเห็นนะโดยสายตา แต่ในส่วนของการขับขี่เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมก็ยังไม่เคยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะ ก็ใส่ไปเลยครับใส่ให้มันมีกลับบ้านก่อน
อ๋อ
อ่าใส่ให้มันมีกลับบ้านก่อนหรืออย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีจริงๆฉุกเฉินเนี่ยก็ ใส่ ยางเปอร์เซ็นต์ก็ได้ที่มันสภาพดีนะแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็ใส่ให้มันกลับบ้านได้ก่อนครับอย่าไปกังวลในเรื่องที่ใส่แล้วมันจะมีปัญหาไหมแต่แต่ถ้าเลือกได้ก็ควรจะใช้ยางยี่ห้อเดียวกัน ชนิดเดียวกันแล้วก็ดอกยางแบบเดียวกันนะครับซึ่งมันก็จะได้ ความสวยงามด้วย
สมรรถนะ สมรรถนะการขับขี่
อ่าใช่ในเรื่องของการรีดน้ำอ่าดอกยางมันจะได้ไหลไปในทางเดียวกันเวลาเจอน้ำเจอถนนนะครับการยึดเกาะหรือความความนุ่มการซับแรงสะเทือนของยางแต่ละเส้นมันจะได้เท่ากันแบบนี้นะครับก็ถ้ามันฉุกเฉินก็เปลี่ยนไปเถอะเปลี่ยนให้มันมีของกลับบ้านก่อนครับ
ละเอียดกว่า ครับอ่าแล้วเรื่องการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับผมเห็นหลายท่านพูดถึงเรื่องยางแก้มสูงแก้มเตี้ยถ้าเราใช้ยางที่มีแก้มเตี้ยลงมีความกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างอ่ายางแก้มสูงกับแก้มแก้มเตี้ยเนี่ยสมรรถนะในการขับขี่มันจะแตกต่างกันยังไงครับ
ก็ถ้าเอาความเข้าใจของ คนธรรมดาเลยที่ไม่มีความรู้หรือแม้กระทั่งผมเองสมัยก่อนที่ไม่ได้ทำร้านยางมาเนี่ย คือถ้ายางแก้มสูงนั่นหมายถึงว่ามันก็จะมีลมเยอะการซับแรงสะเทือนของแก้มยางอันนี้มันมีผลแน่นอนนะครับส่วนยางที่แก้มมันเตี้ยลงนั่นคือมันเก็บลมได้น้อยนะครับเนื้อยางมันบางกว่าการซับแรงสะเทือนมันก็ด้อยกว่า ทีนี้ยางที่มันแก้มหนา อย่างที่บอกไปแล้วมันซับแรงสะเทือนได้ดีมันนุ่มกว่าแต่บางทีความหมายที่น้องเจงถามเนี่ยอาจจะมองว่าจากเดิมอะใส่บางอยู่อยากจะใส่หนาขึ้นได้ไหมเพื่อที่จะให้มันนุ่มขึ้นแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่
ก็จริงๆแล้วถ้า เราแนะนำให้ใส่ตามมาตรฐานของผู้ผลิตนะครับสมมุติว่าผู้ผลิตกำหนดเท่าไหร่ให้ใส่เท่านั้นแต่ ลูกค้าที่มีความประสงค์นะครับอยากจะใส่ให้มันหนาขึ้นเพื่อที่จะได้ความนุ่มนวลมากขึ้นเนี่ยเรายังไม่พูดถึงเรื่องของ อัตราการกินน้ำมันนะคือเราใส่หนาขึ้นโอเคมันจะกินน้ำมันขึ้นเท่าไหร่ไอ้ตรงนั้นมันมันมันเป็นเรื่องของค่าวัดที่เราเดี๋ยวจะไปว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าเราได้พูดถึงเรื่องนี้เราตรงนี้ก่อนว่าใส่ใหญ่ขึ้นได้ไหมได้ครับถ้ามันใส่เข้าไปแล้วการเลี้ยวนะครับมันไม่ติดไม่ขูดอะไรท่านก็ได้ความนุ่มขึ้นของยางแน่นอนเพราะมันหนาขึ้นนะครับการซับแรงสะเทือนมันก็ดีขึ้นแต่ในเรื่องอย่างที่ผมบอกว่าการกินน้ำมันนะครับรอบเครื่องอัตราทดของการเปลี่ยนเกียร์มีผลไหมถ้าตามหลักมันก็มีบ้างแต่จะมีถึงขั้นที่เรารู้สึกได้เลยไหมเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่มีแน่นอนแต่อาจจะ ไม่ได้มากนักนะครับก็ สำหรับคนที่ใส่ยางบางแล้วรู้สึกว่าชอบนะแต่ว่ามันรู้สึกสะเทือนไปก็ท่านสามารถเพิ่มความหนาของยางได้ก็มาปรึกษาทางร้านนะครับว่ามันใส่ได้ใหญ่สุดเท่าไหร่ครับก็สามารถใส่ได้ครับถ้ามันเลี้ยวแล้วไม่ติด
เอ่อตอนนี้นะครับผมสนใจอ่ารถยนต์ เอส ยู วี แล้วก็ พี พี วี ครับกำลังเลือกซื้อยางที่เหมาะสมกับรถประเภทนี้ได้ยินคนพูดถึงเรื่องยาง เอช ที ยาง เอ ที ยาง เอ็ม ที ยางทั้งสามประเภทเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรครับเราควรเลือกใช้งานโดยเอ่อพิจารณาเรื่องไหนบ้างครับ
อ่า อ่าอันเนี้ยก็คือจะประเด็นง่ายเลยพอดีเรามีตัวอย่างมาแล้วนะครับ ก็ถ้าอย่างตัวที่ผมผมผมชี้เนี่ยเอาไอ้ตัวดอกใหญ่ๆนี่ก่อนนะครับ ดอกใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียก เอ็ม ที นะครับ ตัวเนี้ยก็คือ เอช ที นะครับอันนี้คือ เอ ที สามอย่างนี้นะครับชื่อมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับเราเอา เอช ที ก่อนมันคือ Highway Terrain ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า Highway Terrain เป็นยางที่ใช้กับถนนเรียบ นะครับซีเมนต์ยางมะตอยอะไรก็แล้วแต่ ยางพวกนี้ ว่าก็จะถูกออกแบบมาให้ น้ำหนักไม่มากนะครับเกาะถนนรีดน้ำดีเพราะว่าต้องใช้ความเร็วนะครับแก้มยางมีการซับแรงสะเทือนได้ดีเพราะนั้นเขาก็จะไม่ได้ทำสูตรยางมาให้มัน แข็งมากนะครับจริงๆก็มันจะมันจะมีศัพท์ทางเรียกมันนะครับว่าค่าค่า compound ค่า tread wear อะไรพวกนี้เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นมันมันเป็นศัพท์ซึ่งผมว่าลูกค้าก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเราพูดง่ายๆว่าส่วนผสมของยางเนี่ยเขาก็จะทำให้มันนุ่มหน่อยนะครับเพื่อให้มันวิ่งแล้วมันซับแรงสะเทือนได้ดีนะครับใช้ความเร็วได้นะครับเกาะถนนรีดน้ำได้ดีอันนี้เราเรียกว่า Highway Terrain ส่วนขึ้นมาเป็น เอ ที ก็คือ All Terrain ทีนี้ก็สามารถใช้งานได้ สองถนนนะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับว่าเขาจะออกแบบสูตรยางมาเป็นยังไงอย่างบางยี่ห้อเนี่ย อาจจะออกแบบมาให้ ออกไปทางลุย มากนิดนึงบนถนนน้อยลงหน่อยซึ่งพอเรามาวิ่งถนนเราจะรู้สึกว่ามันแบบ กระด้าง นิดนึงอย่างเงี้ยก็ มันเป็นธรรมชาติของยาง เอ ที อยู่แล้วครับความนุ่มนะครับหรือว่าความเงียบเนี่ยมันสู้ยาง เอช ที ไม่ได้เพราะว่าสูตรยางเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาก็ต้องเติม ความ เติมสูตรยางในการผลิตเนี่ยให้ยางมันมีความเหนียว นะครับมากขึ้นให้แข็งมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องวิ่งไปบนดินบนหินนะในบางถนนซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะโดนบาดนะโดนบาดมีร่องรอยที่เกิดทำให้ยางมันเกิดเป็นแผล เขาก็เลยต้องทำยาง เอ ที เนี่ย ให้มันมีความ เหนียวนะครับแล้วก็อาจจะมีความแข็งมากกว่ายาง เอช ที นิดนึงแล้วเราเทียบในยี่ห้อเดียวกันนะครับอันนี้ที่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 ผมพูดถึงเนี่ยต้องเข้าใจว่ายี่ห้อเดียวกันอย่างเราพูดถึงโยโกฮาม่า เอช ที ไป เอ ที แล้วก็ไป เอ็ม ที แบบนี้เพราะงั้นยาง เอ ที เนี่ยก็ลูกค้าที่ใช้งานได้สองถนน ก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ถ้าอยากจะให้มัน ใส่เพื่อความสวยงามตอนนี้คือนิยมเอายาง เอ ที มาใส่แต่ไม่ได้ลุยหรอก ท่านที่กลัวความกระด้างเนี่ยก็ปรึกษาร้านนิดนึงว่ายางก็ไม่ควรจะเป็น เอ ที ที่ออกแบบมาให้มันแบบ ผ้าใบมากจนเกินไปซึ่งมันเกินความจำเป็นนะครับเนื้อยางแข็งเกินไปก็จะทำให้เราใส่แล้วรู้สึกว่ามันกระด้างทีนี้เราข้ามมาที่ เอ็ม ที
ทีย่อมาจาก
Mud terrain อ่า mud terrain เนี่ยก็คือออกแบบเห็นไหมครับร่องมันจะใหญ่มากเพื่อที่จะให้อะไรพอเราเหยียบไปบนโคลนใช่ไหมครับมันจะได้รีดโคลนออกไปน้ำและโคลนเนี่ยมันจะได้ไม่ติดยาง รีดเข้าไปแล้วก็ทำให้การยึดเกาะลงไปที่เนื้อของพื้นนะครับมันไม่ลื่น นะให้มันเหยียบลงไปบนหินแล้วมันไม่ลื่นเหยียบลงไปบนโคลนแล้วมันไม่ลื่นทีนี้เนื้อยางของเจ้า เอ็ม ที เนี่ยก็ต้องออกแบบให้มันเหนียวและแข็งกว่า เอ ที ขึ้นไปอีก เพราะว่ามันจะต้องไปเจอกับทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมครับบางครั้งมีหินแหลมๆที่มันซ่อนอยู่ซึ่งด้านข้างยางก็จะมีริมกาดที่หนาด้วยป้องกันการบาดของ ของตัว วัสดุที่มันอยู่ตามพื้นพวกพวกเหล็กหรือว่าอาจจะเป็นพวกหินทั้งหลาย ทีนี้ยางประเภทนี้ก็จะมีเสียงเสียงจะค่อนข้างดังถ้าเรามาวิ่งถนนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาถูกออกแบบให้ร่องมันใหญ่แล้วเนื้อยางมันแข็งมากชั้นผ้าใบเนี่ยอาจจะเป็น แปดถึงสิบ ชั้น ตามที่ผู้ผลิตเขาทำมานะครับยางพวกนี้ก็จะเหมาะกับการที่บึกบึนลุยใช่ไหมครับใช้งานในเหมืองในไร่ในสวน แต่ถามว่ามาวิ่งบนถนนลาดยางได้ไหมได้แต่มันก็อาจจะมีเสียงนิดนึงการเกาะถนนรีดน้ำมันก็จะด้อยลงไปบ้างเพราะนั้นก็ถ้ามันจำเป็นจะต้องใช้งานในสวนในไร่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องใช้ยางประเภทนี้ก็ใช้ได้ครับแต่เวลาท่านขึ้นมาอยู่บนถนนไฮเวย์ก็ อาจจะใช้ความเร็วที่มันลดลงนิดนึงเจอน้ำท่านก็เบาหน่อยเพราะว่าการควบคุมหรือการ control รถมันก็จะสู้ยางพวก highway terrain ไม่ได้ หรือสู้ยาง เอ ที ไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของดอกยางนะครับง่ายๆที่เราชี้ให้เห็นว่าก็เลือกใช้งานตาม ความต้องการครับว่าใช้ถนนแบบไหนครับ
สมมุติว่าผมเนี่ยสนอยากใส่ยาง เอ ที ที่ขับลุยได้ทุกสภาพถนนแต่ว่า อยากได้ยาง เอ ที ที่มีความนุ่มนวลและเงียบในเวลาเดียวกันเนี่ยถามว่ามีไหมครับผม
มีครับตอนนี้คืออ่าอันนี้จากจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็การที่ขายยางหน้าร้านผมผมมองว่ายาง เอ ที เนี่ยเราเราพูดถึง เอ ที ก่อนละกันนะครับหลายๆยี่ห้อเนี่ย ก็จะถูกออกแบบมาแตกต่างกันอย่างที่ผมบอกบางยี่ห้อทำยาง เอ ที ผ้าใบถึงสิบชั้นใช่ไหมครับแปดชั้นซึ่งในเมื่อผ้าใบมันหนานะครับผนังยางมันหนามันก็จะมีความกระด้างบ้างแต่เผื่อบางครั้งรองรับในการบรรทุกแต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถ พี พี วี อย่างที่เจงบอกนะครับก็คือการบรรทุกมันจำกัดมันแค่มีแค่คนนั่งอย่างเดียวหรือเป็นรถสี่ประตูรถที่ใช้งานส่วนตัวไม่ได้บรรทุกเยอะแต่อยากใส่ยาง เอ ที ให้มันมีความนุ่มเงียบหน่อยก็มีหลายๆยี่ห้อจากผู้ผลิตนะครับที่มีคุณภาพดีแล้วก็ทำผ้าใบมากลางๆนะครับทำชั้นยางมาไม่ให้มันหนากระด้างมากอย่าง โยโกฮาม่านะอ่ารุ่น จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับถ้าเป็นโตโยต้าก็อาจจะแบบ เอ ที สาม ใช่ไหมครับพวกนี้อ่าหรืออ่าราคาย่อมเยาลงมาหน่อยที่เป็นยางยอดนิยมก็อาจจะเป็น Hankook อาร์ เอฟ สิบเอ็ด พวกเนี้ยก็จะเป็นยางที่ถือว่าเป็น เอ ที ที่มีความนุ่มความเงียบอยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้งานได้ดีนะครับแต่ถ้าอย่างบางคนที่มีงบประมาณเยอะหน่อยต้องการที่จะให้มันแบบว่า ดอกยางมันสวยนิดนึงก็อาจจะไปเลือก บี เอฟ Goodrich อะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่การใช้งานแต่ผมมองว่า ถ้าอยู่ในกลุ่มที่ต้องการความนุ่มเงียบนะครับผมว่ากลุ่มของยางเกาหลีแล้วก็ ญี่ปุ่นทำได้ดี อันนี้ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาเพื่อเพื่อเพื่อที่จะแบบ อาจจะใช้บน ระหว่างถนนซีเมนต์กับ ถนนลูกรังหรือถนนดินเนี่ยอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงต่ำมากมากกว่ากันยังไง กับอีกตัวหนึ่งก็ถ้าเป็นอย่างของอเมริกาถ้าท่านชอบของอเมริกาก็ คูเปอร์ก็ดีครับอ่า
คูเปอร์อ๋อยางแบรนด์อเมริกา
ก็ดีครับก็ทำทำรุ่น เอ ที สาม มาตรงนี้ก็ถือว่ามีความนุ่มเงียบที่ใช้ได้ เดี๋ยวตัวนั้นก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาในคลิปต่อไปแล้วก็จะเอายางแต่ละตัวมาค่อยๆมาให้ท่านดูว่าลักษณะการออกแบบจากผู้ผลิตเขามีเทคนิคการออกแบบยังไงครับวันนี้เดี๋ยวเราจะปูพื้นฐานคร่าวๆนะครับเป็นเรื่องง่ายๆกันไปก่อนครับ
ตอนนี้คือนอกจากเรื่องยางรถยนต์เนี่ยผมมีอีกหลายเรื่องที่สนใจเลยครับทั้งเรื่องล้อแม็กโช้คช่วงล่างแหนบครับผมเดี๋ยว อี พี ถัดไปเนี่ยเราจะมาชวนคุยกันมีอีกหลายเรื่องเลยครับตอนนี้ทางร้าน เอช อาร์ HiFi นะครับเรามีช่องใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้พบกันต่อไปใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ